จากนั้นนะคะให้เด็กๆเปิดแบบฝึกมาที่หน้า 33 นะคะ กิจกรรมที่ 12 นักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ ฝึกอ่านแล้วนำคำเติมใต้ภาพให้ถูกต้อง เรามาฝึกอ่านคำกันก่อนเลยนะคะนักเรียน ไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่ปิ้ง ไข่เค็ม ไข่เจียว ทีนี้เรามาดูกันไปทีละภาพค่ะ อันนี้ไข่อะไรคะนักเรียน ไข่ปิ้งนั่นเองนะคะคำไหนเอ่ยคำนี้นะคะ นักเรียนก็นำมาเติมได้เลยค่ะเขามีคำว่าไข่มาให้แล้วนะ นักเรียนก็เติมคำว่าปิ้งได้เลยค่ะ สะกดนะคะ ปอ อิงอปิง ไม้โท ปิ้ง ไข่ปิ้ง ต่อไปค่ะ ด้านล่าง ไข่อะไรคะนักเรียน ไข่ต้มนั่นเองนะคะคำไหนเอ่ยคำนี้สะกดค่ะนักเรียน ขอไอไข่ไม่เอกไข่ ตอโอมอตม ไม้โท ไม้โทต้มนะคะ ต่อไปค่ะด้านล่าง รูปไข่อะไรคะนักเรียน ไข่ตุ๋นนะคะ ตรงนี้จะเป็นไข่ตุ๋นนะคำไหนเอ่ยคำนี้เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน ขอไอไข่ไม่เอกไข่ ตออุ นอตุน ไม้จัตวาตุน ไข่ตุ๋น เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไป รูปไข่อะไรคะนักเรียน ไข่เค็มนะคะคำนี้เนาะเราสะกดค่ะ ขอไอไข่ไม่เอกไข่ คอเอะคอเอะมอเค็มนะคะ ต่อไป ไข่อะไรคะนักเรียน ไข่เจียวนะคะคำไหนเอ่ยคำนี้เก่งมากๆค่ะนำลงมาเติมได้เลย สะกดว่าไงคะนักเรียน ขอไอไข่ไม้เอกไข่ จอเอีย วอ เจียวนะคะ อ่านว่า ไข่เจียว ต่อไปค่ะสุดท้าย ไข่ดาวนะคะ มันมีรูปคล้ายๆกับรูปดาวเนาะนักเรียนก็เติมลงไปเลยค่ะ ขอไอไข่ไม้เอกไข่ สะกดดาวค่ะ ดอ อา วอ ดาว ไข่ดาวนะคะ